ผมเผลอกดถ่ายไปแล้วแม่งเอ้ย ท่านอันนี้เป็นคลิปต่อแล้วกัน แบบเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจปู่ผมมาแล้วผมดันไปกด เป็นความผิดของปู่ผมไหม ไม่เครื่องดูดฝุ่นแล้วใครวะ เอ๊ะเดี๋ยวมิสเตอร์แคท เอ้า ไอ้เลเวลเยอะคนนั้นนี่หว่า โอ้โหท่า ใช้เด็กในข้างล่างต่อย ใส่เติมแน่เลยโอ้โหน่าจะรวย ดูจากการเติมเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าจะเป็น อี พี แรกแต่แบบ ถ่ายแบบ เป็นความผิดของปู่ผมนะ ที่เหลือก็แค่รอเออ What นี่คืออะไร ที่เหลือก็แค่รอ ยา เราจะเสียงน่าจะรู้ว่าผมทำอะไรอยู่กับมอน ย่า ย่า ถ้าถามผมว่าเคยเล่นแมปบอทไหมเคย แต่ผมไม่เล่น มันอ่อนหัดสำหรับคนเก่ง ผมเก่งอยู่แล้ว โอเคจะได้รีบเล่น ทิ้งของแม่ง เฮ้ยแม่เหล็กสวยถ้าใครยังไม่รู้เกี่ยวกับแบบนี้ อ่าแม่เหล็กเป็นสิ่งที่ดีมากใครเจอแม่เหล็กให้รีบเก็บไปช็อตมันเลยครับแต่อย่าเพิ่งช็อตนะ ถ้าคุณเจอแม่เหล็กประมาณผมแบบนี้อย่าเพิ่งช็อตมันให้เวลามันใกล้หมดก่อน โอ้โหใกล้ๆโซนผักเลยนะ เวลาเหลือสักหนึ่งก่อนจะช็อตเลย เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งหมื่นโอ้โหเครื่องดูดฝุ่นราคาเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าเครื่องดูดฝุ่นราคาหนึ่งหมื่นแล้วก็ช็อตไป <laughs> ต้องหาอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ เอ้ยผมวาร์ปได้ ทิชชู่ไก่กล่องแดง ทิชชู่กล่องแล้วไก่แล้วกล่องแดง ไงจะละ อะอะ what เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น นี่ไงต่อไปก็ไกล ถ้าผมมีโปรฟาร์มน่าจะดี อ่ะ เอา ก็เห็นอ่านี่ไงนี่ เฮ้ยเก็บสีฟ้า ฟ้าเหรอ โอ้ชิตไกลๆไปต้องหาไก่ผมยังไม่ได้สักเครื่องเพราะความแหลกของผมเนี่ยแหละแหลกขนาดโอ้โห แหลกขนาดเห็นคนวาร์ปได้กันเลยทีเดียวครับแล้วผมก็วาร์ปมาอยู่ตรงจุดเริ่มต้น มันมันแหลกขนาดนี้เนี่ยเน็ตไม่ดีอะ นี่ ให้เครื่องดูดฝุ่นมาแถวนี้เถอะแม่งสแกน ยังไม่ได้สักเครื่องเลย โอ้ชิต โอ้ยโอเคแสดงมันอยู่ตรงกลาง อือ ถ้าอยากสแกนต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด น้ำ น้ำขนมปังแล้วก็ชิป น้ำขนมปังชิป แสดงว่าเขาออกแบบแล้วนะก็กลายเป็นบอท หาน้ำกับ จะเป็นยังไงเนี่ยเอ้ยนี่ไงขนมปัง แล้วก็น้ำน้ำอยู่ในนี้ ไงน้ำชั่วเขาข้างละ ทำไมเห็นแถวอยู่แก โอเคทำแล้วจ้ะ ยังมาเหมาะ สวย ไปแล้วโอเคขอบคุณมากเลย เย้ เอ้ยอะไรวะอยู่เฉยๆก็วับ โอ้โหยิ่งวับยิ่ง เอ้ยไอ้นี่มีตัวรางวัล อ๋อแสดงว่าเล่นผ่านแล้วนะเราเนี่ย ไม่ใช่อะไร โอ้ชิต ไปหาของไปโดนเครื่องดูดฝุ่นตามไป เดิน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  ถ้าไม่ดูดก็คือจะ ตามกูอยู่ได้แม่ง สมน่ะโดนช็อตไป ตามตู้อยู่ได้ เครื่องดูดฝุ่นตามไม่ เอาเอาเป็นไรเอ่ย โอเคหาทางออก แก้ไขปัญหาและหาทางออกทุยไม่ใช่ อะไร พื้นที่เต็มเลย เชฟ อ๋อมันเป็นบอทจริงด้วยว่าอยู่ทำไมมันไล่ตามคนไม่ปลด เงินเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ตาสุดอันนี้ผมจะเล่นแค่สองตาและตาสุดท้ายผมจะพาไปเล่นแบบ ผู้ใจ หนึ่งสองพันเอง เล่นขาดอีกคนนึงพอดี เอา เฮ้อ แปด ผมจะรอเข้าเวลาตอนสุดท้าย สวย เข้าทัน เย้ เข้ายังไงให้ดูงัดคอ ปิ้ว ปิ้ว ปกติผมจะทำแค่คลิปสั้นเพราะว่าคลิปสั้นมันได้ยอดไลค์เยอะกว่าคลิปยาวส่วนคลิปที่ผมถ่ายยาวๆมันไม่ค่อยจะได้ไลค์เลย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคนติดตามส่วนมากผมก็ไม่ค่อยกดไลค์คลิปยาวสักเท่าไหร่มีแค่กดแค่ นั่นแหละ ตามที่ผมว่ากดแค่คลิปสั้น เหนื่อยใจกับคนที่มันกดจริงๆบอท นี่ไงบอท โอ้โหขาเป็น สิบสี่จุดสาม จะได้เหรอ ต้องมีโซนผักทุกที่เหรอ ไม่มี บีจีอาร์ม now เชอรี่ ป๊อปคอร์นแล้วก็ขนม โคตร ต่อไปก็ป๊อปคอร์นนะ เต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  ไงป๊อปคอร์น เช็ด ว่าอยู่ทำไมกระเป๋าม่วงๆ ต้องหาเลยนะ เชอรี่ โอ้ ไม่เลยแต่ตามตัวเนี่ย ตัวเก่งเหรอ <laughs> ไล่ตามมันเนี่ย โอ้โหตามหลังมาติดติด เบคอนช่วยรับภาระที ไม่ไม่ได้ช่วยเลย <laughs> ไป ไป <laughs> เลยพักคนนี้เอา ไปคนอื่นดิ โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ โดนแล้วได้เหรอ ไอ้ที่แบบนี้ตามกัดไม่ทัน โยเกิร์ตโดนัทอะไร โอ้เจ็บ ฮะ ไม่ชิบหาย โอ้ลีเชส เพื่อนขอให้โชคดีนะ เออถ้ามีถ้ามีโปรผมจะมาถ่ายให้แบบ ว่ามัน แต่ไม่มี โชคชะตามันเล่นตลกกับผม อืม เฮ้ย ไป เกือบเกือบผิดได้ ยี่ผัก แล้วทำไมสแกนไม่ได้โอ้ไม่เยี่ยมก็บัง ยี่ผักทิชชู่ ใครรู้ว่าเขียวๆมันคืออะไรก็คอมเมนต์มาด้วยผมไม่รู้ผมไม่เรียกมันว่าผัก ชิด ชิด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  มาจากไหนนะ โอ้ลีชีต เพราะว่าผมตายแน่เลย ผมไปเองรับหน้าที่ต่อหน่อย เจอแล้วแต่กูต้องตายแน่ๆ ไม่อยากจะทำอย่าให้มีโปรแล้วจะเดินทะลุโชว์เป็นแมตช์เลย โอเคสวย พอออกไปจากที่นี่ได้ก็พอ อืม อืม ไม่ครับ ไม่ออกยังไงไม่จะบอกว่า อ๋อตรงนี้เหรอ ไม่ได้ที่หนึ่งแต่ยังออกได้ก็ถือว่ายังดี